ควนกุบเลยเออ เออ โคตรโพ่พญาสิทธิ์จัดแล้ว พญาสิทธิ์จัดเต็มช่วยปราบปรามยุงไล่ ยุงไล่หลายแล้วว่ะ พญาสิทธิ์ เออเอานำเข้าไป ว่ามันเปิดปลาล่ำมาดูเลย ว่าเอานำเข้าไป โอ้ควรกรุบเลยพี่น้อง พญาสิทธิ์เฮ็ดแล้วบัดนี้ พูดอะ บ่แม่นไฟไหม้เฮียนเด้อควันยุงไล่เขาจะปราบปรามยุงไล่ อืม เอาไปนำเฮียนข่อยแล้วบัดนี้ เงย ควนกรุบเลยบัดนี้ มีทีบอยู่ล่ะ เอา เอานำเข้าไป เออ วันทะเลหมอกบัดนี้ กูล่ะ เนี่ยสิจัดเต็มแล้วบัดนี้ เอา โหดโพ เออเอา โอ้ ควนปุ๊บ เออเอา นำเข้าไปเนี่ยสิได้ยุงไล่หลายพี่น้อง อยู่ข้างเงื่อนไฟนี่ละ หลานถือยุงกัดก็เลย พ่นควัน เออเพราะว่ามันบ่แม่นไฟไหม้เฮียนแต่มันพ่นยุงไล่ เออ ขอบคุณนะครับทาง ทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นละ เออ บ้านเรา ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ฝนตก สู้มือเกือบสู้มือแล้วไป เออ มันก็มีคือว่าละหลายหม่องหลายบอนก็ระวังนะครับ เออ ในส่วนของยุงลายก็ได้ ระวังป้องกันนะครับความกะโหลกกะลา ความก็เฮ็ดอะไรเนาะเฮียนข่อยมันติดทงหน้า เอาติดทงหน้าอีหลีเด้อพี่น้องลูกหลานถือกัดปวดทงหน้า เอ่อตักทงหน้าจักน้ำขังเนี่ยหลายหม่องหลายบอน อืม น้ำมันบ่ลดก็เฮ็ดได้ล่ะระวังนะครับกลางมุ้งนอนอยู่เด้อเฮียนข่อยก็ได้ อ้วนปุ๊บไปเด้ <coughs> โคตรโห กูล่ะว่าแม่นเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเบิ่งยุง เออนำเข้าไป กูล่ะ ระยะร้อยเมตรเพิ่นว่าเพิ่นสินำให้หมด พื้นที่ร้อยเมตรเอาขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับที่เพิ่นมาช่วย นะครับดูแล อ่า สำบายดี ปลอดภัย